สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
แล้วนี่คือเสียงเด็กวัดแข่งแรงเหมือนกับมือเด็กงานคือแบบโอ้ยเจ็บคอว่ะเหนื่อยแล้วค่อยค่อยร้องต่อเดี๋ยวกินข้าวก่อนเฮ้ยมีหนมไหม
เออหิวเหมือนกันไม่มีเลยหมดหนมแล้วหมดนี่
อ้าวนี่นายกินหนมฉันหมดอ่ะ
เปล่ามันหมด
ไม่ใช่หนมเรานมฉันฉันฉันซื้อมา
แอบแอบ
ฉันซื้อมาลองคอแม่งล็อกเลย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยฉันขอโทษเดี๋ยวฉันเดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็ได้
ใครเลี้ยง
เดี๋ยวฉันเองฉันออกเอง
อ่างั้นคืนนี้ไปซื้อหนมเยอะๆงบห้าร้อยบาท
ได้ฉันไปซื้อแต่ว่าเป็นบัตรนายนะ
ไม่เงินนาย
เฮ้ยเงินนายดิ
อันนี้สามร้อยฉันออกสองร้อย
โอเคได้ฉันออกสองร้อยห้าสิบนะเอาสองสามร้อยโอเคนะ
ไม่นายออกสามร้อยฉันออกสองร้อยพอข้อหานายกินเงินไม่ไม่ต้องเข้า
อ๋อ โอเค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 ยอมก็ได้ยอมก็ได้
บอกนะเข้ามา
เออ
โถ่ยกินหนมฉันหมดแม่งไม่ใช่แต่หนมไหนกินเนี่ยโหหิวด้วยเพิ่งร้องเพลงเสร็จ
กูบิดไงแล้วกูบิดไง เอ้ยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อรอก่อนเถอะ
นอนอะไรฮะเออร้องต่อสักเพลงสองเพลงไปซื้อเดี๋ยว
เอาสรุป
เจ้า โทษทีนะฉันในนี่ไปหน่อยฉันเผลอหลับอ่ะโอ้ยมาซะดึกเลย
ฉันบอกนายแล้วเออ
โอ้ยไม่เป็นไรเดียวว่าห้างนี้ปิดตีสองอ่ะเออ
เออรีบๆทำไมแต่ไม่ค่อยมีคนเลยนะ
ก็มาตีหนึ่งครึ่งแล้วมันจะปิดแล้วเนี่ยห้างเนี่ยรีบเหอะ
เออ
เออซื้อของหน่อยครับเออไม่มีคนเลยแฮะ
เออ ไม่มีคนเลยว่ะ
นายกินอะไรอ่ะฉันอยากกินไอ้เนี่ยเลอ่ะรสสาหร่าย
เออฉันก็อยากกินเหมือนเราไปดูของก่อนไหมมีอะไรขายบ้างวะ
มีแต่เครื่องขายยาอะไรเต็มหมดเลยเนี่ยห้องน้ำ
เฮ้ยมีอันนี้ผลไม้อ่ะ
ที่กินผลไม้เหรอ
ชื่อซื้อไปก็ไม่ได้แย่นะ
อ๋อรีบเร็วรีบนายรีบเรื่องเลยฉันนั่งรอเนี่ย
จะเอาน้ำนี่ละกัน
งบห้าร้อยนะ
เออ
เออซื้อดีเอาขนมปังให้ฉันด้วยเอาเลด้วยแล้วก็เอาอ่าไส้กรอกฉันจะกินไส้กรอกมากเลย
ได้ได้ได้
อ่าแครอทฉันจะกินแครอทโอ้ยเสื้อก็สวยดีนะแต่ไม่หรอกอยากขอ้งกินด้วยยาใส่ยัง
โอ ฉันฉันเพื่อนนายอยากกินอะไรเสร็จแล้วไปไปจ่ายตังค์เลย
ไปใส่ยัง ไม่แล้วอยากกินไปจ่ายตังค์ไปแต่ว่าฉันไม่เห็นพนักงานเลยนะ
ไปไป เออก็จริง
พนักงานมันก็ไปไหนหมดอ่ะ
เฮ้ย ห้างนี้เป็นของเราแล้วดิ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ห้างปิด
เอ้า
เอ้าแล้วใครปิดอ่ะโอ้มันเป็นระบบ auto นี่หว่าห้างปิดอ่ะนี่ตีสองแล้วเหรอเดินเพลินไปหน่อยฉันลืม
เอ้า ใครปิด แล้วเราออกไงเอ้า โอ
ห้างปิดตีส้องโอ้ยเรามีเวลาครึ่งชั่วโมงแต่เราเดินเกิน
โอ้ตอนตอนนี้กี่โมงเนี่ย
โอ้ยห้าง ห้างมันปิด auto ดิต้องรอยามมาเปิดประตูตอน
โอ
เก้าโมง้เช้าอ่ะ
ย ว่าเออเราออกไม่ได้
แย่แล้วแล้วทำไงเนี่ยติดในห้างเฮ้ยแต่ว่าลองคิดกลับกันดิห้างนี่เป็นของเราเลยนะเว้ย
แต่ว่าเราอาจจะโดนจับก็ได้นะพวกนี้
แต่ไม่พี่นี่ก็บอกว่าเราติดในห้างเราไม่รู้ไม่เกี่ยว
เออก็จริงของนาย
อ่า
อ่านี่เป็นของเราละ
ห้างนี้เป็นของเราน่ากินอะไรเด้อเพื่อน
เอ้ยมีหนังสืออะไรบ้างนะมีจดหมายนี่หว่า
อันนี้ฉันไปเอาเสื้อสุพีมาใส่กันโอ้ยห้างนี้เป็นของเราอ่ะแต่ว่าอีกอย่างนึงก็อาจจะโดนจับก็ได้
ไปไปแล้วไปเสื้อเสื้อเสื้อใส่ ชิวอ่ะ เออจริง
โอ้ยห้างนี้เป็นของเราอุ้ยเสื้อสุพีม
กล้องวงจร กล้องวงจรปิดจับเราไปแล้ว
ขอใส่หน่อยแล้วกันไม่เคยได้ใส่โอ้โหก็เท่เนี่ย
โย่
อย่างหล่อเฮ้ยห้างนี้เป็นของเราอ่ะโอ้อย่างดีเลย
what's up
โอ้ยร้านไก่ย่างฟรีเว้ยเอามาหน่อยละกัน
โอ้โทรศัพท์โคตรสวยเอ้ยเดี๋ยวสมุดอะไรวะ
อะไร ไหนโทรศัพท์ไหน
เนี่ยโทรศัพท์แต่ว่ามันมีสมุดอะไรด้วย
หนังสือนะเกมดิ
ของร้านด้วยเหรอของอะไรวะ
หนังสืออะไรอ่ะพวกนายกำลังติดในห้างสินะปกติของคนเข้าเวลานี้แหละนะกว่าพวกนายจะออกไปได้ก็คงเช้ายังไงก็ขอให้ทำตามกฎด้วยล่ะมันอาจจะทำให้นายออกไปได้เร็วขึ้นสักน้อยก็ยังดีคืออะไรอ่ะเขารู้ยังไงว่าเราติดในห้างอ่ะ
นั่นดิ ฉันก็ไม่รู้
หรือว่าฉันเข้าใจแล้วที่นี่มันคือรายการหนังเขากำลังทำ
อ่า
รายการโชว์เลยอยู่เขากำลังทดสอบเราว่าถ้าเราติดในห้างเป็นยังไงสวัสดีครับสวัสดีครับคนดู
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับไฮไฮแต่เอาเดี๋ยวแต่เราใส่ชุดเขาอยู่
ผมชื่อแซมมี่นะครับ เออไม่เป็นไรอ๋อผมมันเป็นแค่การแสดงนะครับผมผมรู้นะครับโอเคผมจะได้ตามตามทำตามที่พวกคุณบอกก็ได้นะครับ
โอเค นะครับผมรู้อยู่แล้วครับ จริงครับ
อ่ากฎข้อที่หนึ่งในตอนนี้พวกนายทำอะไรไม่ได้นอกจากลองหาทางออกทางอื่นแต่ว่าห้ามขึ้นไปชั้นบนสุดแล้วก็ห้ามมองด้วยพวกนายจะไปไหนก็ได้นอกจากจะเลยเวลาตีหนึ่งไปแล้วมันก็เลยแล้วนี่
เดี๋ยว อ่ะแปลว่าขึ้นได้ดิ
อ๋อขึ้นได้นี่อ้า
อ้าว
ว ทำไมหรอ
เออขึ้นมาแล้วครับกล้องอยู่ไหนเนาะ
นี่บนสุดปะเนี่ยใช่ไหมนี่บนสุดยัง
ฮะ นี่มาสุดแล้วนะ
ใช่หรอ
ใช่ข้างบนเป็นด่านฟ้าเอ้ยไหนกล้องนะ
ไหน ไหนกล้องเอ่ยไหน
หากล้อง
คนถ่ายทำอยู่ไหนมันต้องมีกล้องที่
ทีมงานอยู่ทีมทีมงานอยู่ไหนอะ
มันต้องมีกล้องที่แอบถ่ายเราแน่เลยว่ะ
จริงเอ็มเค
ห้องน้ำเปล่าอ๋อ
เอ็ม เค
ห้องนี้ก็ไม่มีกล้องเลยหรือห้องสุดท้ายมีกล้องมา เคีย
เออเออ
เคีย
อะไร
ผี
อะไรฉันหากล้องอยู่อะไร
ผี
ผีอะไรเขาแกล้งนายเปล่า
ในห้องน้ำ ในห้องน้ำเราเราเข้าไปดูดิเร็วเร็ว
เฮ้ยไอ้ฉันอยากออกกล้องฉันอยากออกกล้อง
เฮ้ยมันมันมันจะไม่ออกห้องน้ำมาเอาเอางี้กระทืบแม่งเลยปะ
ฉันอยาก เอามาละมาละมันเป็นผีมันเป็นคนนั่นแหละไป
ไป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  มันไม่ออกมาไม่ออกมา
มีไหนวะ
เจอไหม
ไม่ไม่มีใครเลย
เดี๋ยวนะถ้าไม่ใช่ คนมันจะออกห้องน้ำได้ไงอ่ะมันต้องมีทางลับดิอย่างนั้นอ่ะ
มันต้องมีทางอะไรนี่ว่าเขาเอาแบบมีทางมีทางลับเปล่า
คนคนนายนายนายอย่าลืมนะคนมันออกจากห้องน้ำไม่ได้คนแบบว่ามันทะลุกำแพงไม่ได้นี่
อ๋อแปลว่าถ้าออกไปเราต้องเจอเราสิถ้าลงลงโถส้วมมาแล้วเปล่า
หรือว่าผีจริง
เฮ้ยไม่มีนะมั่วซั่วมันจะเป็นผีจริงได้ไงวะ
โชว์ผีจริงได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ข้างนอกได้ไงอ่ะ
อะไรอะ
ผีฉันบอกแล้วมันคือผีเชื่อยัง
เมื่อกี้ใครกล้องหรือเปล่า
ผี ผีกล้องบ้านนายดิ
เขาเซ็ตหรือเปล่าไปดูอีกรอบนึง
เอาดิ ออกไปดู
รอบนี้ได้เปิดได้ไหม
ไม่ได้
ขอบคุณมาก ไม่มีแล้วเห็นไหมเขาในการเซตไว้
เออ
อะไร
ผีจริง
อะไร
ฉันบอกแล้วมันคือผีจริง
มันคือผีเหรอ
เออ
กล้องเหรอมันไม่มีกล้องเหรอ
ไม่ของจริงเนี่ย เราเราไม่น่าขึ้นมาเลยลงกันเถอะ
ลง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 
เขาบอกอยู่เขาบอกอยู่ห้ามขึ้นมา
แต่มันเลยเวลาตีหนึ่งมาแล้วนะ
เออมันแต่มันก็ห้ามอยู่ดีแหละ
โอ้ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงด้วยอุ้ยไอห้องนี้ว่ะ
เนียนไว้เนียนไว้
อะไรวะ
เนียนเนียน
นี่มีผีจริงเหรอวะเนี่ยบนโลกเนี้ยโอเคจะอ่านกฎข้อต่อไปก่อนผมไม่รู้นะครับว่าพวกคุณกำลังถ่ายทำพวกผมแกล้งอยู่หรือไม่แต่ที่รู้ผมกลัวกฎข้อที่สองในเวลาตีหนึ่งพวกมันจะเริ่มออกล่าแล้วมันจะบอกทิ้งให้อย่างแรกมันจะจดจำจากลักษณะให้พวกนายหาชุดเปลี่ยนในช็อปเสื้อผ้าที่มีให้และทำตัวให้นิ่งเหมือนหุ่นอย่าอยู่กับที่จนกว่า
ใช่
ตีสองมันเลยเวลามาแล้ว
อะไรจำเวลาผิดปะเนี่ย
มันมันตอนเนี้ยตอนเนี้ยมันตีสองแล้วเนี่ย
ยังไงวะเนี่ย
แย่แล้วเอายังไงดีวะ
เออเอาหาชุดเปลี่ยนก่อนได้ปะ
เออหาชุดเปลี่ยนกันไปเร็วฉันว่าทำตามอย่างว่าทำตามกฎไว้ก่อนดีกว่าใส่ชุดนี้แล้วกัน
มัน ใช้ใช้ชอบสีใช้ชอบสี
นี่แล้วก็แล้วก็ทำแล้วก็ทำตัวเป็นหุ่นทำตัวเป็นหุ่นลองเสื้อก่อนนายยืนด้วยทำตัวเป็นหุ่นตัวเป็นหุ่นไว้
มันต้องหันมันต้องหันหน้าไปทางข้างนั้นไม่ใช่วะ
เออเร็วทางทางนี้แหละฉันฉันฉันไม่อยากนายเอานายหันไปทางนู้นก็ได้ฉันเหมือนหุ่นยัง
ใช่ เหมือนแล้ว
เหมือนอะไรใช่ไหมนี่เวลามันเดินเรื่อยๆเลย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวหยุดนิ่ง
ลูกค้าเหรอมั้ง
ลูกค้าอะไรยิ้มกว้างจัง
โอ้ยอย่าเข้ามาลองเสื้อเลยขอร้องละ
เออ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
มันไปยังอ่ะ
อุ้ยมันมันจะเข้ามาลองเสื้อ
มันไม่น่าจะลูกค้านะตัวดำเมี่ยมเลย
มันอยู่ไหนอยู่ข้างหลังเหรอ
ข้างหลัง
โอ้โห ดูเสื้อใหญ่เลยมาลองเสื้อยิงด้วยขยะอย่านะขอร้องละ
เออแล้ว
นิ่งไว้เพื่อน
หนึ่งไว้มันยังจำยังจำ
นิ่งไว้ นิ่งไว้
โอ้
อุ้ยอุ้ยดีมันไม่เอาเสื้อจากฉันไป
โอเค
อย่าหายใจอย่าหายใจโอ้ยไปแล้วเว้ย
เปลี่ยนไปชุดไปชุดย้อนไปย้อนไป
ไม่ไปนะไม่ไปนะ
ยังไม่ไป
ยิ้มอยู่นั่นแหละไปเถอะ
โอเคเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
อ๋อโอเคเฮ้ยเอาชุดเก็บเอาชุดเก็บวางคืนวางคืนไปแล้วก็เขาบอกว่าอย่าหยุดนิ่งไป
ไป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 
อย่าอยู่กับที่ โอเค
หาหาหาชุดนี้เปลี่ยนหาชุดนี้เปลี่ยน
ชุดนี้กัน ใส่เลยเป็นหุ่นเป็นหุ่นเป็นหุ่นแล้วโอเคเป็นหุ่นลองเสื้อโอ้ย แล้วยังไงต่อวะเนี่ยมาอีกแล้วเหรอ
เขาบอก เขาบอกให้ทนไว้
ทนไว้อีกเหรอ
ใช่
มองอย่างนั้นแหละมองไม่หยุด
ไปได้แล้ว
ขอร้องอย่า
เอ ย
แค่ไหนใจไว้เพื่อน ฮึบ ไม่ได้ทิ้งเสื้อทำไม อย่าขอร้องละ
จะจะทำหลุดมือ
อย่าเพื่อน
โอ้ โอ้ใจดีซะด้วย
โอ้ย วางเสื้อคืนเหรอ
โอ้ ใช่
อ๋อ
โอ้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปฉันแอบในห้องนี้แล้ว
โอเคไปไปไป
แอบเข้ามาเข้ามา
ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าโอเค
ไม่ไปแอบห้องเดียวกันล่ะไม่เหงาหรือไง
มาแล้วมาแล้ว
กฎข้อที่สามไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่านำของภายในห้างไปให้คนอื่นเด็ดขาดไม่ว่ายังไงก็ตามห้ามเด็ดขาดไม่แต่เราอ๋อคือเราต้องห้ามเอาของไปใช่ไหมเฮ้ยเสื้อหาย
เอ้า
เฮ้ยเอาตกเอ้ย
ยังอยู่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 
อะไรวะเนี่ย ตกใจหมดเลยห้ามเอาของให้คนเนี่ยเออห้ามคนอื่นเด็ดขาดใช่ไหม
เฮ้ย เออ
เราเราไม่เราไม่ให้แน่นอนไปฉันทนไม่ไหวแล้ววะเราหาทางออกอื่นดีกว่าไป
ไปเลย เฮ้ยเออเรียบไปไปเลย
แต่ว่านายห้ามเอาของจากที่นี่เดี๋ยวฉันจะเอาของไปเก็บข้างล่างเนี่ยเสื้อเนี่ย
เออได้เออได้ได้ได้
เออเอาของไปเก็บดีกว่าไปแม่งเอ
ไปไป้
ยเกือบไปแล้ว
เออ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยรปภเฮ้ย
ใครอะไม่น่าใช่นะ
เฮ้ยช่วยด้วยครับ
นี่คือการปล้นเอาของมีค่ามาให้หมด
เดี๋ยว
เฮ้ยนายเข้ามาทางไหนอะ
เข้ามาทางไหน
ฉันไม่บอกหรอกฉันมาตั้งนานแล้วห้างมันปิดเนี่ยเอาของมาฉันขี้เกียจไปเก็บ
โอ้ย เออ โอ
เดี๋ยว้นะครับผมให้
ไม่เอามาเดี๋ยวนี้
โอ้ไม่เอาของมี
โอ้ย
ไม่ให้ฉันยิงนะ
ค่าเหรอ ทำไมข้างบนมีทองอยู่อะ
อ๋อ
ไม่เอาเอาของที่มีมาฉันจะรีบไป
อ่าเอานี่ไปก็ได้ครับอ่าผมเสื้อมูลค่าเสื้อตอนนั้นสามหมื่นครับกางเกงสองสองแสนห้าครับ
เออ แต่มันไม่ใช่ของเรานะ
โอ้ สองแสนเลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่ใช่ของเราก็ช่างมาเถอะ
เออ
เออแค่นี้ก็ดีมาก thank you มากเลยนายหนุ่มฉันขอใส่เล่นหน่อยแล้วกันโอ้เสื้อสองหมื่นเหรอกางเกงสองแสนห้าแล้วเนี่ยไหนลองใส่ดิว้าวเจ๋งดีแต่ว่าเอ้ยอะไรเฮ้อเฮ้อ เออเออฉันโดนบีบคอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออเออ
ไอ้
อะไรอ่ะ
เออฉันก็ไม่รู้
หรือว่ามันเป็นเพราะเสื้อนั่น
ไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้
ทิ้งไปเอ้ยนายมาเก็บที่ดิ
เฮ้ยไม่เก็บเหรอ
เอ้ยเก็บเร็ว
โอ้
เอาไปเก็บตัวเลย
เก็บเก็บจริงเหรอเก็บก็ได้
เก็บให้หมด นายไม่เห็นผู้ชายคนเมื่อกี้หรือไง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ฉันว่าไม่ใช่รายการถ่ายทำไม่ใช่ว่าของจริงว่ะ
เก็บมันไม่ใช่ตังค์หรอ
อยู่เขาก็ตายเลยนะไม่เห็นหรือไง
เออเก็บแล้วเก็บแล้ว
กฎข้อที่สามมันบอกอยู่เนี่ยว่าห้ามให้ของคนอื่นเด็ดขาดโอเคฉันเข้าใจแล้วคนที่ได้รับของจากห้างนี้ไปคือตายกันหมดทุกคนเลย
โอ้ โอ้
โอเคกฎข้อที่สี่ในตอนนี้พวกนายจะต้องหาสวิตช์ไฟเพื่อทำให้ไฟกลับมาทำงานอีกครั้งแต่ว่ามันไม่ง่ายหรอกขนาดนั้นหรอกเพราะว่าพวกมันไวต่อแสงและกลิ่นมากระวังตัวให้ดีเขาบอกว่าคืออาหารที่เราสามารถอยู่ในห้างเนี่ยเราทำให้หลอกกลิ่นได้แล้วมันจะไม่ตามเราตามมันจะตามอาหารไป
แต่แต่ไฟยังไม่ดับเลยนะ
นายจะพูดทำไมเดี๋ยวมันก็ดับแน่เลยเนี่ยเห็นไหมไฟดับเลย
เออจะขอโทษ
แต่ว่ามันดับไม่หมดนะมันมีตะอ๋อมันมีตะเกียงนี่ว่าฉันเข้าใจ
อ๋อยังมีตะเกียงอยู่
เห็นอะไรไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
เออเออถือไฟไปด้วยมืด
มันมันบอกมันไฟต่อแสงนี่
โอ้โหทุบนานมาก
มันมืดมากมองไม่เห็น
ทุบนานมากไม่เอาแม่งแล้วไปดีกว่า
เออไปไปไปหาที่ก่อน
เฮ้ย ไฟมันดับนี่ว่ะแต่ว่ามันมีตะเกียงไงมันก็เลยติด
โอ้ เออว่ะ
โอ้มีไฟนี่ด้วยไฟตอนกลางวันเอาไงดีวะหาสวิตช์ไฟเปิดเร็ว
ยังอยู่ยังไม่อยู่โอเคโอเคโอเค
หาไปแค่สวิตช์ไฟ
เราเราต้องหากุญแจก่อนเนาะ
อ้าอ้าข้างหลังเออไม่รู้
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เราอยู่นิ่งยืนนิ่งมันไม่เห็นเราต้องหาที่มืดหาที่มืด
เอาได้พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยเออว่ะมันอยู่ใกล้แสงนี่ว่ะใช่ไหม
ใช่
แต่ไฟดับมันก็ดีนะเราเปิดทำไมเนี่ยแต่ว่าเขาบอกให้เปิดเราเปิดไว้ก่อนก็ได้ไปไม่เห็นแล้ว
ฉันมีฉันมีตะเกียงนะ
เอามามาเขาบอกว่าอะไรนะให้หาเอาสวิตช์ไฟใช่ไหมหาสวิตช์ไฟเร็วไฟ
ใช่ สวิตช์ไฟสวิตช์ไฟเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ห้องเฮ้ยเฮ้ยไอ้ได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 ้
ว้าอ้าอ้า แอบแอบแอบเงียบไว้ผมมองไม่เห็นเราในที่มืด อ๋อไง
เมื่อกี้ฉันเห็นเมื่อกี้เมื่อกี้ฉันมันเห็น
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วนี่ไงเนื้อไก่เฮ้ยน้อง ไปไป
เอ้ยเอ้ยมันเอ้ยมันไม่ได้กินเนื้อไก่
ใช่ไม่ได้กินเนื้อไก่ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วสวิตช์ไฟอยู่ชั้นไหนวะเนี่ย
ว้า ฉันว่าปกติในห้างแล้วเขาไม่ค่อยเอาซิว่าไปชั้นบนกันนะเอาไปชั้นล่างกัน
อ๋อเออว่ะข้างล่างใช่ใช่โดนแม่งเลย
เอาไปห้องใต้ดินอะไรเงี้ยโอ้โอ้
อ๋อ อ๋อ
หลบหลบหลบ
เจ็บ
โอเคโอเคโอ้ย
ไปนะหาห้องใต้ดินเร็ว
ห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
อ๋อห้องใต้ดินเหรอหายาปรึกษาโรคที่นี่มีเปล่าวะ
อืมเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนฉันเจอนะ
ห้องน้ำไหนไหนตรงไหน
มาทำไม
จะตามไม่ได้เพื่อนไปนึงอยู่ในห้องน้ำ
อะไร
เสียงเท้าอยู่ข้างหน้าฉันเลย
แต่แม่
เดี๋ยวนายไปไหนอ่ะมันกำลังขึ้นไปหานาย
อยู่นี่
มาหาฉันแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยในห้องห้องอยู่ไหนห้องอยู่ไหนเร็ว
นี่ ฉันเห็นห้องนี้
ก็ต้องหากุญแจเปิดห้องนี้ดิ
ห้องละ ใช่ต้องหากุญแจก่อน
กุญแจเหรอฉันว่าอยู่ห้องยามแน่เลยอ่ะเฮ้ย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 
แล้วกุญแจมันปกติ ยาม ไอ้อะไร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 มันปกติยามเขาอยู่ไหนกันเขาอยู่นอกอันนี้ไม่ใช่หรอ
มาเจอเรา อยู่ตรงไหนล่ะข้างนอกเหรอ
นอกนอกห้างไง
กุญแจอยู่ไหนวะเนี่ยหรือว่าต้องมีร้านขายกุญแจอยู่ไหนวะ
ว้าย เอ้ย มันอาจจะเป็นแบบอาจจะมีร้านร้านหนึ่งที่รับรับดูแลก่อนก็ได้อะ
เออเออมีโอกาสมีโอกาส นี่ร้านต้นไม้ไม่มีหรอกเฮ้ยเจอแล้ว
ดอกไม้เก็บ เอ้ยเอ้าเจอแล้วเหรอเฮ้ยไอ้มันมีแสงตรงนี้มีแสง
แต่ไม่รู้ใช่ไหมนะ ชิบหายแล้ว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 
ตรงนี้มีแสง
ลงมาเพื่อนลงมาลงมา
ไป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 
ลงมาเร็วลงมาเร็วตามมา
ไปปุ๊บ
อย่าอย่าปิดท่อนะ
ไม่ไปหรอก เออลงไป
ลงมาลงมาข้างล่างข้างล่างไม่มีแสง
โอเค
โอ้โหข้างล่างมีสวิตช์ไฟด้วย
เออว่ะ
เฮ้ยมีปืนด้วยเพื่อน
อุ้ยเดี๋ยวทำไมในห้างมีปืนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีได้ไงอ่ะ
ปืนจริงปะวะเก็บไว้ไหมสักกระบอก
ถ้าจะเก็บไว้เหรอ
เออเก็บไว้ไหมเอาดีไหม
ก็ได้ก็ได้นะ
เออลูกซองแล้วกัน
ฉันเอาปืนฉันเอาปืนพกแล้ว
ฉันลูกซองแล้วกันเดี๋ยวลองยิงดิลอง test ก่อนฉันลอง test ก่อน ปืนจริงปะวะอ๋อสวิช
บีบีกันบีบีกันหรือบีบีกันมั้งเฮ้ย
โอ้ย ของจริง
แทนนี่
โอ้ยเออของจริง
แทนนี่ของจริงเหรอ
เออมันมีในห้างได้ไงอ่ะไปเพื่อนไปนึงเราสวิตช์ก่อนโอเคกดคันโยกเปิดไฟฮ่าเรียบร้อยแล้วอ้าว
โอเค อ่าติดละ
อะไรอ่ะโอ้โห
ตอนแรกมันไม่มี
โอ้โหคนตายเต็มเลยไปเถอะเพื่อนขอโทษนะครับโอ้ไม่รู้ไม่เกี่ยวนะครับ
เออเออขอทางขอทางหน่อยครับ
โอ้ตายตามไม่หลับด้วยคนนี้โอ้โห โอ้แต่ละคน้
โอ
ตายกันหมดแล้ว
โอ้
เพื่อนรีบไปดูข้างบนดีกว่าไฟไฟมายัง
แล้วในห้างมันมีอย่างนี้ได้ไงวะ
ไม่รู้ดิใช่ว่านะไม่ใช่ห้องธรรมดาแล้ววะเนี่ย
เออ
ไฟมาแล้วไฟมาแล้วมาดิเข้ามาดิ
ยิงนะ
เข้ามาดิโถ่
อย่ายิงนะ
เราหาที่แคมป์เราไหมฉันเริ่มมีอยู่แล้วว่าฉันอยากขึ้นไปข้างบนอ่ะแต่ข้างบนมีผีอ่ะ
เออลองหาที่ ลองขึ้นไปดูก่อนก็ได้ปะ
ไม่เอาอ่ะฉันรอนี่ก่อนอ่านกฎข้อที่ห้าก่อนพวกนายจะต้องหาคนคนหนึ่งที่อยู่ในนี้เขามีกุญแจที่จะพาออกไปจากที่จากห้างนี้ได้หวังว่าพวกนายจะหาเขาเจอนะใครล่ะฉันไม่เจอใครเลยนอกจากผีเนี่ย
หาเออ
เอางี้เราสรุปวางแผนกันฉันรอนี่นะหาคนอ๋ออย่า
ได้
อาหารด้วยกันนี่แหละ
มีใครมีกุญแจไหมครับ
เฮ้ย มีใครกรี๊ดจากข้างบนน่ะ
อุ้ยแต่เราก็ต้องเดินให้หมดปะวะ
สวัสดีครับ ไม่รู้มีคนกรี๊ดด้วยใช่เสียงคนนั้นบอกว่าวะ
แต่ก็ไม่รู้
มีคนไหมครับ
เขามีกุญแจแล้วเขาจะกี้ทำไมวะ
มีใครไหมเอ่ยมีกุญแจออกจากห้างไหมใช่ว่ารปภแน่เลยว่ะ
เออรอพอปะวะ
ไม่รู้อะเรามองกันดีหรือว่าเขาอยู่ดาดฟ้าเราไม่เคยไปดูดาดฟ้าเลยนะ
โอ้ในบ้านมันมีทางขึ้นไหม
เออว่ะขึ้นไงอ่ะนั้นนั้นนายนำแล้วกันนะ
โอ
อ่ะเก่ง้มากก็นำฉันปืนขู่เลย
โอ้โหนี่ขู่ยันหลับเลยขู่ผี
อ๋อขู่ผีขู่ผีให้ขู่เพื่อนกันเองทำไมวะเฮ้ยเดี๋ยวนะ
แล้วมันลิฟต์เปล่า
เฮ้ยติด
มันลิฟต์
ลิฟต์เสียนี่เออลิฟต์มันต้องเสียแล้วแหละ
ใช่ ทางขึ้นเหรอมันเดี๋ยว
อ๋อนายเอาเลยฉันรอยิงให้เฮ้ยลั่นอ่ะปืนลั่นปืนลั่น
นายจะฆ่าฉันเหรอ
หัวนายเกือบแตก ไม่ยิงทำไมเล่า
กระจกไง
ทำไมจะขึ้นเหรอ
ฉันว่ามันต้องปีนโซ่นี้ขึ้นไปอย่างเดียววะ
โอ้นายจะหาทางออกเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็เราไปหากุญแจไง
อ่ะขึ้นดิไปดิเป็น
อืด
โอ้ยขึ้นก็ขึ้นวะโอ้ยชึบเอางี้ไหมโดดตึกมาเลยไหม
อืดโอ้ย มีใครอยู่ไหมครับนายบ้าเราตายได้นะ
ไหนดิ
เราไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ซะหน่อย
โอ้โห โอ้โหสูงมากโอ้โหไม่โดดละ
โอ้ยไม่เอาแล้วมีใครอยู่ไหมอ่ะ
ไม่อ่ะเออแต่ว่าฉันว่าที่นี่ปลอดภัยนะดูดูดีเลยอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ใครอ่ะ
เดี๋ยวอะไรล่ะเฮ้ยเชื่อว่าคนนี้ได้เลย
ไอ้ลุงทำอะไรอ่ะ ส่งกุญแจมา
เอ๊ะ ส่งกุญแจมาข้างหลังหันหลังมานี่ไม่ใช่การปล้นเอากุญแจมาเดี๋ยวนี้
ส่งกุญแจมา
ขอกุญแจหน่อยจะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่า หายไปแล้วเฮ้ยแล้วกุญแจอ่ะ
เอากุญแจเราจะออกอะไรอ่ะ
ชิบหายแล้วหรือว่าเราเจรจาผิดโอ้เราทำเราทำผิดกฎแน่เลยข้อนี้
โอ้เราไปถือเราไปถือปืน
โอ้เราแค่กลัวเองโอ้ยข้อนี้เราทำผิดกฎว่ะ
เราเรา ดูข้างล่างไหมเผื่อ เผื่อเผื่อเผื่อมีใครอยู่ข้างล่างอะไรอย่างงี้
เออคนอื่นเหรอเอออาจจะเป็นไม่ได้อาจ
เออ
จะเป็นคนอื่นอีกไปดูไปโอ้ยชึบโอเค
มามาเร็วโอเค
ไป
ไปดูข้างล่างประตูเปิดยังวะ
มีมันจะเปิดให้ได้ยังไงล่ะไม่มีกุญแจ
เผื่อเผื่อคนนั้นเขายังไม่เผื่อเผื่อคนนั้นใครไม่ตายไง
มีคนอื่นไหมครับ มีคนอื่นไหมครับ
มีใครอยู่ไหมครับ
โดดเงี้ยโอ้ชึบโอ้ มีคนอื่นไหมครับฮัลโหล
มีคนอยู่ไหมครับ
อ้าประตูเปิดแล้ว
อ้าประตูเปิด ตัวอิสรภาพ
เออได้สมุดแล้วเนี่ย
เราลองอ่านดูดิมันมีอัน้อื่นอีกปะ
โอ ไม่เอาอ่ะเข้าไปอ่านเกียร์ละ
โอ้
เฮ้ยอ่านก็ดีว่ะอ่านก่อนเดี๋ยว
ลองอ่านดูหกดิ
กดข้อที่ไหนห้าใช่ไหม
หกหกหกเราไปหก
หกยินดีด้วยพวกนายคงออกมาได้แล้วแต่ว่าหวังว่าพวกนายจะไม่พลาดนะ
เอองั้นก็หมดแล้วมั้ง
ฉันบอกว่าอย่าเอาของไปเนี่ยเอาของออกไปในห้างฉันอย่าเอาของออกนอกห้าง
เดี๋ยว
เราปืนออกมานี่สมุดด้วยโคมไฟด้วยลูกซองด้วยเอาโห
เอาโอ้โอ้เออขอโอ้
อ่าพวกนายเอาของออกมาในห้างทำไมฮะฉันคือเจ้าของห้าง
อ้า
อ้า
เออเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
อย่าเอาอย่าจับอย่าจับฉันโอ้ย
อ่านี่จับแม่งเลย
อย่า
นี่
เดี๋ยวสามี
เอาของออกมาจากห้องนอกห้างทำไม
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
โดน โดนซี่ตูด
สามีช่วยฉันด้วย
เฮ้ยเฮ้ยพูดอะไรอ่ะ
ตูดแกฉันขอแล้วกันนะ
สามีช่วยฉันด้วย
ได้เลยเพื่อน
โอ้โหขอบคุณมากลูกสองร้อยเมตร
ออกลูกศรยิงไกลไม่ได้ลาก่อน
สามี
ขอโทษเพื่อน